สวัสดีครับผม วันนี้มาตามล่า Zico กันนะครับ มีงบอยู่ สองพันเก้าร้อย ทองก็สุ่มได้สามรอบนะครับผม พี่โคมีสุ่มฟรีรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ไม่เคยได้เลยสุ่มฟรี อ่ะ เป้าหมายก็ Zico นะครับผม ชอบตั้งแต่ร่างเก่าๆแล้วนะครับ ผมใช้เป็นตัวหลักอยู่นะครับ ตอนนี้สไตล์เปลี่ยนแล้วนะครับ จากคลาสสิกนัมเบอร์เดนที่เราไม่ชอบการวิ่งของเขานะครับ เป็น playmaker เรียบร้อยนะครับผม ผมว่าน่าจะ meta มากกว่าเดิมนะครับ ผิวนะครับตัวนี้นะครับ มีความผิวมากๆนะครับ แล้วก็ปั่นดีด้วยนะครับ เป็น blitz curler ที่ปั่น เพราะว่าน้องๆแมสซี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวสุ่มฟรีก่อนนะครับผม พี่โคแจกให้นะฮะ ใจดีก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับ ใครสุ่มฟรีได้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ส่วนตัวไม่เคยได้เนี่ย ไอตัวสุ่มฟรีเนี่ยฟอรันก็เป็น โกโพเชอร์ ผมชอบสุ่มข้างนอกนะ ไปเลยครับ เก้าร้อยทองแรกนะครับผมเงียบมาเลย งบน้อย มีโอกาสอีกสองรอบนะครับ มีอะไรสุ่มทิ้งบ้างได้ปะเนี่ย อ๋อไปกันต่อครับผม รอบที่สอง โอ้โห ทุกคน แบบนี้ทรงลึกชัดๆ สามรอบไม่ได้คงต้องเล่นตัวเดิมต่อไปนะครับ อืม โอกาสมันออกน้อยอยู่แล้วครับทุกคน สุ่มสามรอบอะ วัดดวงสุดๆ ทำใจมาแล้วล่ะฮะ ไป เปลี่ยนสีไหม เรียบร้อย สามรอบไม่ได้อะไรเลย เอ้ย อยากได้แต่ก็ไม่มีทองนะครับ ต้องทำใจ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ